เดินดูป่าสมุนไพรต้นน้ำเชียงม่วนครับวันนี้เป็นวันที่2การเดินทางนะครับเราก็จะเดินขึ้นภูเขาสูงขึ้นไปอีกนะครับเป็นป่าต้นน้ำซึ่งก็จะพบกับสมุนไพรอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นสมุนไพรที่อยู่บนภูเขาสูงนะครับนำลึกถึง พ่อทุยนะครับหรือเซ้งของสาชาตินะครับซึ่งท่านเป็นแพทย์แผนโบราณซึ่งมี คุณูปการต่อ การแพทย์แผนไทยมากมายแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือหมอเมืองนะครับซึ่งเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่เข็มขาวนะครับเข็มขาวนี่ก็เป็นไม้ป่าอีกต้นหนึ่งนะครับ รากแก้เสมหะในท้องและในทรวงอกนะครับขอบชะนางแดงนะครับทั้งต้นเนี่ยขับโลหิตระดูขับระดูขาวแก้โรคหนองในแก้ริดดวงผอมแห้งฆ่าหนอนฆ่าแมลงแก้โรคผิวหนังและต้านเชื้อราครับ อุตพิษ หัวปรุงยาทากัด ฝ้าแผลหนองนะครับรากพอกแผลแก้พิษงูและก็ต้านเชื้อราได้ด้วยนะครับ ก็เป็นพืชที่เกิดอยู่ทั่วไปนะครับเกสรของมันเวลาดึงออกมาก็จะมีกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระนะครับ ต้นนี้ก็คือตูมกาขาวนะครับตูมกาขาวเนี่ยจะเหมือนกับตูมกาแดงนะครับคือทุกส่วนของต้นมีพิษร้ายแรงนะครับไม่ควรรับประทาน นะครับอาการเกิดพิษเนี่ยจะทำให้เกิดอาการชักหัวใจเต้นแรงขากรรไกรแข็งและอาจถึงแก่ชีวิตได้นะครับถ้าหากว่าไม่ตายก็อาจจะมีไข้หรือตัวชากล้ามเนื้อเกร็งหัวใจเต้นเร็วและเหงื่อออกมากติดต่อกันหลายวันนะครับ ว่านสากเหล็กครับว่านสากเหล็กเนี่ยรากชักมดลูกให้เข้าอู่ กวาวเครือนะครับกวาวเครือนี้เป็นกวาวเครือขาวนะครับหัวบำรุงเนื้อหนังให้เต่งตึงนะครับเพิ่มขนาดของเต้านมนะครับ ต้นนี้ก็คือเขืองหรือกำลังควายถึกนะครับ แก้ฝีภายในแก้น้ำเหลืองเสียบำรุงกำลังมะคังแดงหรือมุยแดงหรือโรคแดงนะครับเนื้อไม้แก้กระษัยไตพิการขับพิษโลหิตและน้ำเหลืองบัวบกหัวหรือบัวเครือเป็นยาอายุวัฒนะแก้เมื่อยเคล็ดขัดยอกนะครับ อันนี้เป็นต้นมุยขาวนะครับ มะคังขาวหรือโรคขาวนะครับแก้ท้องเสียแก้บิดมูกเลือดแก้อติสารอติสารก็คือลงแดงนั่นเองนะครับใช้ได้ทั้งลูกและรากครับ ต้นนี้ก็คืออุโลกนะครับอุโลกเนี่ยเปลือกต้นแก่นและรากนะครับใช้แก้ไข้แก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ไข้จับสั่น กล้วยป่าใบแก้ริดดวงจมูกรากแก้พิษการแก้ผื่นคันแก้ริดดวงต่างๆสมอตีนเป็ดหรือสมอหลวงต้นแก้ริดดวงจมูกแก้กระเพาะอาหารอักเสบแก่นแก้ปวดเมื่อยแก้ปัสสาวะขัดมันสาคูหรือสาคูวิลาศเนี่ยนะครับหัวเนี่ยตำพอกแก้ปวดบวมแล้วก็ยังใช้เป็นอาหารได้ดีด้วยครับ นมตำเลียใบเนี่ยใช้ทาและพ่นแก้ร้อนในเนื้อไม้และรากแก้ไข้ไข้พิษดับพิษร้อนเพิ่มการหลั่งของน้ำนมกระเจียวนี่ก็ ดอกอ่อนเนี่ยครับลมบำรุงธาตุแล้วก็ใช้เป็นอาหารอย่างดีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นป่าลักษณะของป่าที่เราพบอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์ มีลูกไม้ขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับการเดินเราก็ไม่มีถนนนะครับไม่มีถนนเราก็เดินไป ตามซอกเขาต่างๆนะครับขึ้นไปเรื่อยๆครับ ต้นนี้ก็คือมะตาดหรือซ่านนะครับใบเปลือกต้นเนี่ยครับแก้ท้องเสีย สมานแผลระบายพิษไข้บางทีเราก็ ไม่ทราบหรอกครับว่ามันจะ มีต้นอะไรบ้างนะครับเราก็เดินไปเรื่อยนะครับเดินไปเรื่อย ต้นนี้ก็คือโสมชบาหรือเง่ามหาการมหากาแดงนะครับหัวบำรุงร่างกายบำรุงกำลังเสริมสมรรถภาพทางเพศ นะครับก็วันนี้ก็จะเจอฝนเกือบตลอดทางเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ฝนก็ยังลงปรอยๆอยู่นะครับรับประทาน อาหารเที่ยงกันกลางฝนนะครับแล้วก็จะมีน้ำให้สำหรับเป็นน้ำฝนสำหรับล้างมือได้นะครับสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแล้วก็จะต้องมีร่มกลางให้เขานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็ชุ่มชื้นอยู่เสมอเลยนะครับต้นนี้ก็คือห่อสะพายควายนะครับห่อสะพายควายเนี่ย บำรุงกำลังบำรุงข้อให้แข็งแรงและบำรุงความกำหนัดนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงแล้วแล้วก็เดินต่อขากลับแล้วนะครับก็เดินข้ามเขาตอนไม่ได้กลับทางเดิมนะครับเดินหน้าไปเรื่อยเลยนะครับ ข้ามเขาไปเรื่อยๆนะครับ ทางที่เราเดินก็คือเดินตามทางน้ำไหลหรือว่าต้นแม่น้ำลำธารนั่นเองนะครับมันก็จะต้นแม่น้ำลำธารจะเล็กๆแค่นี้นะครับไม่ได้เป็นแม่น้ำสายใหญ่โตอะไรนะครับ แล้วก็ไหลรวมกันลงมาก็จะเป็นแม่น้ำใหญ่นะครับ แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเดินต่อไปนะครับเราก็สู้ๆนะครับ ถ้าไม่สู้เราก็หาทางออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีถนนไม่มีรถและไม่มีเครื่องบินด้วยนะครับ หลังจากที่เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆก็มาถึงสันเขานะครับสันเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะโล่งเตียนนะครับแล้วเป็นเนินสันเขาก็มองเห็น ยอดเขาอีกลูกหนึ่งอยู่ลิบๆนู้นนะครับเราก็จะต้องเดินไป ให้ผ่านพ้นนะครับอันนี้ก็เป็นยอดอ่อนของต้นมะตาดนะครับซึ่งเมื่อถูกความชื้นนะครับถูกฝนต่างๆแล้วก็จะ แตกยอดออกมาสวยงามดีนะครับ ต้นนี้ก็คือคำมอกหลวงหรือผ่าด้ามนะครับเม็ดเนี่ยต้มเอาน้ำสระผมแก้เหานะครับผลเนี่ยหมอพื้นบ้านบอกว่า รับประทานบำรุงกำลังทางเพศได้ดี ต้นนี้ก็คือตะเข็ดหรือหนามแท่งนะครับทั้งต้นเนี่ยนะครับปรุงเป็นยารักษาโรคเบาหวานและก็โรคมะเร็งได้ด้วยนะครับ ก็ยังมีฝนตกอยู่ตลอดทางนะครับตอนนี้ก็ตกปล่อยๆอยู่นะครับแล้วก็เตรียมเดินทางต่อนะครับออกจากสันเขา ตอนนี้ก็เป็นเข็มนะครับเข็มหลวงนะฮะก็มีแต่ลูกนะลูกเข็มหลวงนี่จะสวยนะครับสีขาวแล้วก็แซมดำ อันนี้กาเร่กระร่อนนะครับเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็ ใบสดเนี่ยครับเอามาลนไฟบีบเอาน้ำหยอดหูนะครับแก้หูน้ำหนวกนะครับก็เป็นไม้ประดับได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ต้นนี้ก็คือต้นกระทุงลายหรือกระทงลายนะครับใบแก้บิดกระตุ้นประสาทถอนพิษฝิ่นและมอร์ฟีนนะครับ เถาแก้ไอแก้บิดนะแก้ปวดท้องแก้วัณโรคแก้ไข้ป่าบำรุงน้ำนม นมตำไรหรือจุกโรหินีหรือเถาพุงปลานี่นะครับ ทั้งต้นเนี่ยนะครับ ต้มดื่มแก้ปวดท้องเนื่องจากกระเพาะอาหารอักเสบนะครับ มะขามป้อม นี่เป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณค่าสูงมากนะครับ มีสรรพคุณเยอะแยะเลยท่านสามารถที่จะหาดูได้ในตำราต่างๆนะครับ การเดินทางต่อไปนะครับเราก็ ค่อนข้างจะโล่งนะครับเพราะว่าอยู่บนสันเขา เราก็มาเจอต้นกระแจะหรือช้างน้าวหรือบางทีเขาเรียกตาลเหลืองนะครับเปลือกของต้นจะมีสีเหลืองนะครับแก้ไข้บำรุงร่างกายหลังการคลอดนะครับเนื้อไม้เนี่ยแก้กระษัย นะครับ แก้โลหิตพิการดับพิษร้อนบำรุงร่างกาย เรามาเจออินทนินบกหรือกระจ้อหรือจ้อล้อนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับทนทานใช้ในงานก่อสร้างและเครื่องมือทางการเกษตรได้ดี เปลือกต้นนะครับรสฝาดขมนะครับแก้ไข้แก้ท้องเสียนะครับ ใบนะครับแก่นและเมล็ดเนี่ยแก้เบาหวานลดความดันโลหิต ยอป่าหรือสลักหลวงนะครับแก่นขับเลือดและขับน้ำคาวปลาให้แห้ง ขับและฟอกโลหิตดูแก้จุกเสียดแน่นเฟ้อ ขับผายลมครับ พอเราเดินลงมาอีกก็มาเจอกับต้นว่านมหากาฬนะครับว่านมหากาฬเนี่ยใบตำกับสุราพอกดับพิษฝีนะครับแก้อักเสบปวดแสบปวดร้อนนะครับ ต้นนี้ก็สังกรณีนะครับรากแก้ร้อนในกระหายน้ำดับพิษไข้ทั้งปวงถอนพิษไข้แก้ไอ นะครับใบแก้ไข้หวัดใหญ่แก้ต่อมทอนซิลอักเสบ อันนี้ก็เป็นเห็ดจวักงูนะครับเป็นเห็ดหลินจืออีกชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเห็ดหลินจือจวักงูนะครับ เราก็เดินลงมายิ่งลงมาต่ำลงมาน้ำที่ไหลลงมาก็จะมาสะสมกันมากขึ้นนะครับทำให้เดินค่อนข้างจะลำบากนะครับเพราะจะมีทั้งโขดหิน ที่ไหลนะตกหล่นลงมา จากแรงของน้ำและลมนะครับ แต่เราก็เดินมา เราก็มาเจอกับต้นชิงชี่ตัวผู้นะครับต้นชิงชี่เนี่ยมันจะมีอยู่2ชนิดกันนะครับก็คือชิงชี่ตัวผู้และชิงชี่ตัวเมียชิงชี่ตัวผู้นี่ใบจะออกเล็กนะ ขอบแคบนะครับ โคนและปลายแหลมนะครับ ลักษณะดอกก็เช่นเดียวกันนะครับ รากแก้โรคที่เกิดในท้องแก้ไข้ร้อนภายในทุกชนิดเลยนะครับแก้ไข้เพื่อดีและโลหิตแก้ไข้ พิษไข้กาฬและแก้โรคตา มาเจอต้นชาครับหรือต้นเมี่ยงเป็นยาที่ใช้สำหรับ สมานทั้งภายนอกและภายในได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้านการแพร่ของโรคนะครับก็มีสารสำคัญอยู่ค่อนข้างจะมากมายทีเดียวนะครับ ต้นเข็มป่าแดงนะครับรากนี่แก้เจ็บตาขับเสมหะแก้บวมเจริญอาหารแก้เสมหะและกำเดานะครับแล้วก็บำรุงไฟธาตุเป็นเข็มป่าที่มีช่อค่อนข้างจะ ออก แผ่กว้างต้นมะขามเครือนะครับมะขามเครือเนี่ยหายากอีกชนิดหนึ่งนะครับขับเสมหะฟอกโลหิตและดูแก้ไข้แล้วก็เป็นยาถ่ายด้วย มะหวดเตี้ยเมล็ดแก้ไข้ซางแก้ไอกรนนะครับรากแก้ไข้เพื่อฝีภายในแก้วัณโรคแก้พิษร้อนแก้กระษัยเส้นเอ็น เดินลงมาถึงหุบเขาก็จะพบกับความรกชัฏของป่าอีกขึ้นนะครับแต่ว่าลงคนละทางนะครับเราก็เดินลงมาตามซอก หลืบเขาแล้วก็ทางเดิน ป่าเก่าๆนะครับที่คนเคยย่ำมานะครับแต่คนก็เดินไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับเราก็น่าจะเตรียมตัว พักสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะกลับ ที่พักกัน